วัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสปริงเกอร์ขนาด 1 นิ้ว ปรับองศาได้ 360 องศา ล็อกองศาได้นะครับ แค่ใช้มือหมุนแค่นี้ ส่วนสายยางที่ใส่ได้ก็จะมีสายขนาดนี่นะครับ สีฟ้าขนาด 1 นิ้ว หรือสายยางใสก็ได้นะครับ นี่นะครับ ขนาด 1 นิ้ว สวมให้ดูนะครับ อันดับแรกก็ใส่เข็มขัดก่อน และสวมเข้าตรงเกลียวแบบนี้ นี่นะครับ ต่อไปสายที่ใส่ได้อีกก็คือจะมีสายไนลอนสีฟ้านะครับ โอเค สายไนลอน นี่ ตัวเล็กสุดก็จะเป็นสายสีขาวแบบนี้ครับ สีเทา เราเรียกว่าสีเทา ขนาด 1 นิ้วเหมือนกัน ที่ใส่ก็เข็มขัดใส่เข้าไปก่อน แล้วก็สวมแบบนี้ แล้วขันล็อก ล็อกได้เลย อีกตัวหนึ่งที่ใส่ได้ก็คือ ก็จะเป็นท่อ PVC นะครับ ก็จะใช้เกลียวในขนาด 1 นิ้วสำหรับขันเกลียวเข้านี่ครับ ต่อเลยครับ ขันเกลียวออก แบบนี้ อย่าลืมพันเกลียวก่อนนะครับ กันน้ำหยดนี้ใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เอาท่อ PVC สวมเลยครับ ท่อ PVC ก็ขนาด 1 นิ้ว ของน้ำไทยนะครับ นี่ ให้ดู นี่เราไม่ตัด ทำสวมให้ดูนะครับ ต่อท่อแบบนี้ เป็นขาค้ำในตัว หรือจะตัดได้ตามสัดส่วนของมันนะครับ โอเคครับ ตั้งขา ส่วนของขาสปริงเกอร์ของเราก็จะมีเป็นสมอบก มาพร้อมกันล้มนะครับ สมอบกมีให้ 3 อัน เสียบแบบนี้ และตอกลงดิน ครับ สามตัว ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ หัวสปริงเกอร์หมุนได้ 360 องศา ปรับละเอียด ปรับละออง รัศมียิงไกล 8 ถึง 12 เมตรนะครับ ปั๊มต้องขนาด 1 นิ้ว 1 แรงขึ้นไป ที่สามารถใช้ยิงสปริงเกอร์ชนิดนี้ได้นะครับ แรงงานบาร์ที่ใช้ก็จะใช้ 2 บาร์จนถึง 5 บาร์นะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ โอเคนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสาย งดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้ วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ